10 อันดับโลก นักแบดมินตันชายเดี่ยว BWF อัปเดตเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ฉือยู่ฉี มือหนึ่งของโลกจากจีน มีคะแนนสะสม 100,415 อันเอสแอนทอนเซน มือสองของโลกจากเดนมาร์ก มีคะแนนสะสม 92,863 โจนาธานคริสตี้ มือสามของโลกจากอินโดนีเซีย มีคะแนนสะสม 92,307 วิกเตอร์เซเซน มือสี่ของโลกจากเดนมาร์ก มีคะแนนสะสม 89,310 วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ มือ 5 ของโลก มีคะแนนสะสม 86,668 หลี่ชื่อเฟิง มือ 6 ของโลกจากจีน มีคะแนนสะสม 80,096 ลีซีเจีย มือ 7 ของโลกจากมาเลเซีย มีคะแนนสะสม 77,975 โคไดนาโรกะ มือ 8 ของโลกจากญี่ปุ่น มีคะแนนสะสม 77,187 โจเทียนเฉิน มือ 9 ของโลกจากไต้หวัน มีคะแนนสะสม 76,707 ลักยาเซน มือ 10 ของโลกจากอินเดีย มีคะแนนสะสม 63,668